สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรทิพย์ก้อนจันเทศ เป็นเลขานุการของกลุ่มนวัตวิถีชุมชนท่องเที่ยววัดพระปรางเหลือง ซึ่งประกอบด้วยชุมชน 3 หมู่บ้านด้วยกัน คือหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 3 ของชุมชนวัดพระปรางเหลือง ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งแต่เดิมเลยนะคะในชุมชนของเรานี้ก็จะมีเรื่องส่งเสริมของการท่องเที่ยว ตามรอยเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ 5 เนื่องจากว่าวัดพระปรางเหลืองของเราเนี่ยเป็นจุดแรกที่รัชกาลที่ 5 ท่านเหยียบแผ่นดินนครสวรรค์ ดังนั้นเราก็เลยส่งเสริมการท่องเที่ยวนี้ แต่ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ เรื่องของการสื่อสารอะไรต่างๆ อาจจะไม่กว้างไกล พอมีออมสินยุวพัฒน์เข้ามาช่วยจากนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ก็ทำให้การส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราก้าวหน้าขึ้นนะคะอย่างเช่นเรื่องช่วยในเรื่องของการส่งเสริมทางด้านแบรนด์ของสินค้าในท้องถิ่นนะคะช่วยในเรื่องของการเส้นทางการท่องเที่ยว และเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือน เรื่องของการทำเพจ Facebook ต่างๆ ซึ่งชาวบ้านของเราทำไม่เป็น พอได้นักศึกษาเข้ามาช่วยสอนให้ก็ทำให้การท่องเที่ยวของเราเป็นที่รู้จักกว้างขวางขึ้นนะคะ งานนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารออมสินนะคะที่ให้การสนับสนุนและก็ส่งเสริมกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ก็ขอให้มีสืบทอดยาวนานต่อไป และอย่าลืมชุมชนท้องถิ่นของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มแลปาง NBLA ทีมนะคะ มาจากชุมชนท่องเที่ยววัดพระปางเหลือง ตำบลท่าน้ำอ้อย อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ในการลงพื้นที่ครั้งแรกนะคะ พวกเราได้เข้าไปสำรวจชุมชนค่ะว่าชุมชนมีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ เราพบว่าชุมชนนะคะ มีวัดพระปางเหลืองที่มีชื่อเสียงค่ะ มีประวัติศาสตร์เมืองบุญ มีอาหารพื้นบ้านค่ะ เป็นวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ แล้วก็เป็นขนมไทยโบราณที่หาทานยากและงานหัตถกรรมของชุมชนค่ะ
ค่ะในการเข้าไปพัฒนานะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 ด้านนะคะ ก็จะมีด้านการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ด้านการตลาดค่ะ ในด้านการท่องเที่ยวนะคะ เราเข้าไปจัดทำโปรแกรมทัวร์ค่ะ โดยเขียนโปรแกรมทัวร์นะคะ จะเป็น one day trip ค่ะ ก็จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอาหารนะคะ ชมวิถีชีวิตของชุมชนค่ะ แล้วก็ด้านการตลาดนะคะ ก็จะมีการพัฒนาด้าน Facebook ค่ะ ก็จะมีการทำเพจขึ้นมานะคะ โดยชื่อเพจว่าชุมชนท่องเที่ยววัดพระปรางเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีสื่อสมัยใหม่นะคะ ชื่อว่าสื่อเมตาเวิร์ดค่ะ จะเป็นสื่อจำลองภาพรวมของชุมชนค่ะ ให้บุคคลภายนอกนะคะ ได้ชมผ่านโซเชียลค่ะ โดยไม่ต้องมาถึงชุมชนก็ได้ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะสำหรับผู้ประกอบการของตลาดบางเสด็จค่ะ
พวกเรากลุ่มแลปาง NBLA ทีมขอขอบคุณชุมชนนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนทำให้เราได้นำความรู้ที่เราเรียนมา ไปเพิ่มยอดขายให้กับชุมชนได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางธนาคารออมสินเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จัดโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นดีๆ แบบนี้นะคะ ขึ้นมาให้ทางเรานะคะ ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชนค่ะ และอยากให้ทางธนาคารออมสินนะคะ จัดโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ตลอดเรื่อยไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ